เราก็ มาดู ความคืบหน้า วันนี้ก็วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบสามมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ งานก็ วันนี้มาวางปั้นจันอยู่ตรงนี้อันนี้ก็ ย้ายไปนู่นนะครับ งานปิดปักปิดถนนไม่ให้ผ่าน ก็ไม่สามารถกั้นมอเตอร์ไซค์ได้ รถจะไปวิ่งฝั่งโน้นกันหมด ถ้ามาจากวัดสามงามก็ต้องเลี้ยวขึ้นสะพานไปเลยนะครับ นี่ก็ เต็มถนนเลยครับ คนจะไปกันยังไง ลงล่องไปได้ คือคนก็ไม่อยากอ้อมนะครับ รอ ไปได้ก็ไปกันก่อน รถก็ยังมีมาเรื่อยๆน้ำ ก็ไม่ค่อยเยอะนะ มันหน้าฝน ให้ทดแทนได้นะครับแต่ว่า ต้องอ้อมแล้วก็มีโค้งเยอะกว่า ต่อไปก็จะน่าจะขยาย เขาทำสเตย์ยึดไว้ด้วย เขาจะมาเรื่อยๆ นี่เราจากวัดสามงาม มาทางโน้นก็ต้องเปลี่ยนเส้นทาง เลี้ยวขึ้นสะพานไป วิ่งฝั่งโน้นได้ครับ รถยังมีมาเรื่อยๆสวนไปสวนมา ไม่มีปัญหา ถ้ามาแล้วไงก็ต้องไปได้ ก็เป็นเส้นทางที่ใช้สัญจรกันนะ เลิกงานตอนเย็น ก็เอามาจับจ่ายซื้อของ แล้วก็ กลับบ้านบ้างอะไรบ้าง มาเรื่อยๆยังมาเรื่อยๆ รถยนต์ก็เลี้ยว ไปด้านนู้น บางคันก็งงแล้วเฮ้ย กูมาถึงตรงนี้กูจะเลี้ยวทำไงอ้าวบางคนก็ถอย บางคันก็ถอย ข้างหลังต้องถอยตามไปด้วย ถอยไม่ได้ก็เปลี่ยนใจไปทางนู้นแทน ไอ้คนที่รู้เส้นทางยังไม่เท่าไหร่ ไอ้คนที่ไม่รู้เนี่ย จะลำบากนิดนึง รถก็มาเยอะนะ ช่วงเย็นนะ เปลี่ยนเส้นทางกระทันหัน อืมจากนั้นก็วิ่งฝั่งโน้นกัน คนที่รู้เส้นทางยังไม่เท่าไหร่ ไอ้มาตาม จี พี เอส เนี่ย งงเหมือนไก่ตาแตกเลยครับ พอเวลาปิดถนนนะมันไม่ได้ลงใน จี พี เอส เนี่ยวิ่งฝั่งตรงทดแทน ตอนนี้นะ ปิดถนนกลัวจะดันต้นไม้ได้ ตรงนั้นก็ มาเรื่อยๆครับ ลงสะพานจะไปไหนอ่ะ อันนั้นกลับรถสิ อืม เอากลับไปทางเดิมไปไหนอ่ะ อืม กลับมาจากทางนี้นะครับ อันนี้ก็วิ่งมาทางนี้ทางที่ไปกลับรถเมื่อกี้นี้ ไปแบบงงๆอ่ะ มาเรื่อยๆรถมาเรื่อยๆ